เดือนหนึ่งตัวหนึ่งถึงไหม
ไม่ถึง
อืม
สวัสดีครับวันนี้ Sandto Shop จะพาน้องๆมาเปลี่ยนเซ็นเซอร์น้ำมันเครื่องครับผม อืออือ
ไหลแล้วไหมไหลเยอะไหมเนี่ย น่ากระมังมาลอง
กระมังไปเก็บแล้วดิ ไหลแค่ในท่อครับ
มันร้อนไหม
ไม่ร้อน
หืม
ไม่ร้อน โคตรมองไม่เห็น ไหนอะรูอยู่ไหน อ๋อไปก่อน หารูไม่เจอนะครับผม เพราะมันบัง เช็ดมือก่อน เดี๋ยวจับไปแจแจมันเปื้อน พอเข้ารูแล้วเราก็ใช้มือขันเข้าไปครับผม ขันเข้าไป โอเค นั่นแล้วเราก็ใช้ประแจ ขันให้แน่น โอเค แน่นแล้วเราก็เสียบปลั๊ก โอเคเรียบร้อย
เคลียร์ของกลางมาให้ดูหน่อย ไหม มองเห็นมันรั่วตรงไหน
รั่ว
รั่วตรงตรงขั้วไฟ
ไงมันรั่วตรงไหน
ใช่
ของเราก็รั่วด้วยตอนน้ำมันก็ซึม
ของเรามันอันนี้แล้ว ของเรา มันไม่รั่วแต่ว่า ไฟมันโชว์ อันนี้รั่ว
แต่ไม่เปลี่ยน หายไปนะ
หางบก่อน รถช่างหางบก่อน
ตัวตัวนี้
อันนี้ตัวละกี่บาทนี่
ตัวนี้ตอนนั้นซื้อมาจากศูนย์ ศูนย์
โอ้ของแท้เลย จีเอ็มเลย
มันราคา ร้อยกว่าบาท
ร้อยกว่าบาท เดี๋ยวเราเอาไปอัดกาว อัดกาวแล้วใส่
ไม่ตัวใหม่ในตัวละเท่าไหร่อ่ะซื้อมา
ตัวตัวนี้ก็ร้อยกว่าบาท
เหรอ